สวัสดีจ้า มื้อนี้ข้อยเข้ามาร้าน เขาเจ้าล็อคดาวน์อยู่เยอรมัน ล็อคดาวน์ยาวไปเรื่อยๆนะแม่เลยสิบ่ได้ทำมาหากินหยังวะ ข้อยเข้ามาร้าน ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วเด้ บ่มีไผอยู่ร้านเข้ามากับลูก เอาลูกมา ข้อยเลยเข้ามาเพื่อได้ขายบัตรกำนัลเนาะเพราะว่ามันสิเข้าช่วงคริสต์มาสนะเขาเจ้าสิหาซื้อของขวัญจังซี่นะ ข้อยเลยเข้ามาลองเบิ่งซื่อๆเพื่อมีเสียงโทรศัพท์ดังสินะ เอาป้ายมาติดไว้หน้าร้าน เพื่อเขาอ่านถ้าบ่อ่านก็แล้วไป ข้อย เพิ่งกะเซ้งร้านต่อแล้วมาเจอโควิดเขาล็อคดาวน์ไปอีกก็เลยบ่ได้ดำเนินกิจการเลยเบิ่งแหน่ ข้อยเลยนาย หั่นล่ะ ข้อยเริ่มเบิดอารมณ์เบิดอารมณ์ข้อยเซ็งกับอันนี้ล่ะกับเขาล็อคดาวน์นี่ล่ะข้อยเบิดอารมณ์สิเฮ็ดคลิปเลยข้อย บ่มีอารมณ์สิเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้บ่มีอารมณ์สิ ออกไปหันไปนี่ไปเฮ็ดคลิปแหม ข้อยก็เลยสิมานั่งเว้าซื่อ มันเป็นห่อเหี่ยวนะหดหู่ห่อเหี่ยวแบบเบิดกำลังใจจังซี้นะ คือเฮ็ดหยังล่ะ คือมันมีแนวของแนวคามันบ่ได้ดังใจมันสิเกิดอารมณ์บ่ แอคทีฟจังซี้นะ ข้อยเลยสินั่งเฮ็ดคลิปเว้าเรื่องไปซื่อนี่ล่ะแก้เซ็งเนาะ นั่นล่ะมื้ออื่นเบิ่งวันเสาร์มื้ออื่นสิเข้ามาอีกมันสิได้ขายบ่ซั่นดอก ล็อกพุ่นล็อกไปโจฮอดเดือนมกราพุ่นที่แรกว่าฮอดคริสต์มาสบัดนี้ เห็นข่าววงในเว้าออกมาอีกว่าถึงวันที่10มกราเพิ่นว่า คาดว่าสิเป็นจริงอยู่คาดว่าสิเป็นจั่งซั้นอยู่ บ่เป็นทางการแต่คาดว่าน่าจะเป็นจั่งซั้น จั่งว่า บัดนี้ เดี๋ยวให้มันดำเนินการได้เดี๋ยวข้อยสิถ่ายข้างในร้านมาให้เบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใด ก็ค่อนข้างสิใหญ่เติบร้านนี้ ตอนนี้บ่มีอารมณ์เว้าซะก่อนคุยเรื่องอื่นซะก่อน สิเข้าประเด็น มีสาระจักหน่อยเด้อมื้อนี้ สิเอามาให้เบิ่งสำหรับไผที่มีปัญหาคือข้อยเด้อ ข้อยเพิ่งเป็นมาได้2 ปีแต่เก่าบ่เคยเป็นดอก คันตีนนี่อยู่ตรงนี้ คันคืออีหยังหม่นนี่แหม คืออีหยังหม่นยุดๆอยู่ข้างในนี่เป็นสิเป็นแต่หน้าหนาวเด้หน้าร้อนสิบ่เป็นหน้าหนาวนี่สิเป็นเลิศข้อยบ่รู้ว่าเป็นหยังกลางคืนนี่คือนอนบ่ได้เลยมันสินอนบ่หลับเนาะคือมันหม่นยุดๆเนาะเราก็นอนบ่หลับเนาะมัน มันกวนเฮาอะนะ แต่บ่รู้ว่ามันคืออีหยัง มันหม่น คืออีหยังหม่นยึบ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 นี่ บ่มีแต่แค่นี้ล่ะ บ่ไปบ่อนอื่นเด้ มีแต่ตรงนี้ หม่น ข้อยก็เอาตีนอีกข้างกดดันจั่งซี้ ว่ามันนอนบ่ได้ มันนั่น มันหม่นเนาะ มันนั่น มันบ่แม่นว่าคันดอก คืออีหยังหม่นจั่งซี้นะ เฮาหนักกระเดียมจั่งซี้นะ ปีที่แล้วข้อยเป็น ข้อยก็ทนอยู่ ข้อยบ่รู้หาวิธีรักษา ข้อยคิดว่าพยาธิหม่น เอ๊ะ เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าเฮาอยู่นี่ เฮาบ่ได้ใส่ เฮาบ่ได้ปาตีนย่างเนาะ เพราะว่าเขาบ่ค่อยปาตีนย่างดอกอยู่นี่ อยู่บ้านเฮาก็ใส่รองเท้า ออกนอกก็ถุงเท้า รองเท้าอย่างดี คือสิบ่ได้ไปเหยียบหยังดอกเนาะ แม่นบ่ คิดว่าเป็นไปบ่ได้ ถ้าว่าพยาธิหม่น หม่นคือสิหม่นอยู่นี่ 2 ปีแล้ว ก็สิอยู่แต่บ่อนเก่าเด้ มันก็คือสิบ่ไปบ่อนอื่นเนาะ คิดว่าถ้าเป็นพยาธิ ข้อยว่าบ่แม่นดอก ว่าข้อยเป็นคนบ่กินดิบเนาะ ข้อยบ่กินดิบซิเลยล่ะ บัดนี้ข้อยก็ไปค้นหาวิธีอยู่ใน วิธีแก้ไขอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะ เขาก็ว่าไปหาหมอก็บ่ดีขึ้นจั่งซี้นะ ข้อยก็บ่ได้ไปหาหมอดอก เพราะว่ามันยุ่งยากอยู่นี่หาหมอ ข้อยก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ เป็นเพราะผิวหนังเฮาแห้งบ่ มันลด มันก็บ่ได้แห้งเด้ล่ะ ก็บ่ได้แห้งเพราะกะด้อ หรือเป็นกับเกี่ยวกับเส้นประสาทบ่ซั้นดอก มันแม่นอยู่บ่ มันก็เป็นยุบๆ คืออิหยังหม่นยุบยุบยุบหม่นไตจั่งซี้นะ นี่เด้อ ถ้าไผเป็น ข้อยว่ามีหลายคนเป็นคือข้อย แต่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับมันนะ เพราะว่าบางเทื่อนั่งอยู่ซื่อก็เป็นคันๆ ยุดๆ อยู่เด้ กลางเว็นนี่ แต่ว่ากลางคืนนี่สิเป็นหลาย ยามเฮานอนนี่เป็นขึ้นมาทันทีเลย คือนอนบ่ได้เลย ก่อนสิแจ้งนั่น บัดนี้ข้อยเลยลองเบิ่ง ข้อยก็คิดว่าผิวหนังแห้ง เพราะว่าช่วงนี้ตีนคนมักสิแตกเนาะช่วงนี้ แต่ตรงนี้มันบ่น่าสิแตก แตกช่วงนี้ แต่มันหันสิคันมาทั่วตรงนี้ ข้อยก็เลยเอาวาสลีนมาทาเนาะ เอาวาสลีนครีมอันใดก็ได้ที่มีลักษณะหนืดๆ นะ ของนีเวียบ่นี่ ที่มันหนืดๆ ข้นๆ น่ะนะ ทาก่อนนอน ทากลางเว็นก็ได้ ทานี่ บริเวณนี่ เออ ได้ผลเว้ย ทามื้อแรก บ่หม่นบ่ยุด นอนได้ไหม แต่ว่าถ้ามื้อที่สอง ถ้าเฮาบ่ทา ปล่อยให้แห้งก็อยากมาอยู่เด้ อยากคันหยดๆ เอาอีกแล้วซั่นเนาะ ถ้าลืมนะ ลืมทาก็ได้เรื่องเลย กลางคืนหม่นหยดๆ มาอีก ข้อยก็ตีนดันจั่งซี้ บ่ได้นอนเบิดคืน เพราะว่ากดมันไว้นะ แค่ว่ากดให้มันหยุดนะ มันก็ขึ้นอีกคือเก่า คันอีกคือเก่า หม่นอีกคือเก่า ข้อยก็เลยทา ถ้าทานี่ เออ นอนได้ ถ้ามื้อใดทาต้องเอาแบบครีมแบบข้นๆ เลยเด้อ คือวาสลีนนี่จัดใส่เลย ทาหลายๆ เลย แล้วก็นวดให้มันชุ่มชื้น ปรากฏว่ามันบ่คันได้นอนแหม ข้อยก็เลยอยากมาแนะนำเด้อ ผู้ใดมีอาการคือข้อย เพราะว่าข้อยเฮ็ดแล้วมันได้ผล แต่ว่าถ้าข้อยบ่ทา ถ้าปล่อยให้แห้งก็คันขึ้นมาอีกเด้ นี่ตรงหนังอ่อนช่วงข้างในนี่ แต่บ่รู้ว่าคนอื่นอาจสิเป็นบ่อนอื่นนะ บ่รู้ แต่ข้อยเคยเข้าไปอ่านอยู่ในเน็ต มีหลายคนเป็นคล้ายๆ ข้อย มีหลายคนมีปัญหาคือข่อยก็เอ้า ก็เป็น คนอื่นก็เป็น ข่อยเลยมาเป็น ข่อยเพิ่งมาเป็นเด้ ตะกี้ข่อยบ่เคยเป็นเด้ ข่อยอยู่เยอรมันมา 20 ปี ข่อยบ่เคยเป็นเด้ เพิ่งมาเป็น 2 ปีนี่แหม หรือเป็นกับเฮาอายุหลายขึ้นแล้วเส้นประสาทมันเสื่อมบ่ซั้นดอก เห็นบ่ เฒ่ามาเนาะ สิมีเบิดคือว่าล่ะ เพิ่งก็เป็น 2 ปีที่แล้วนี่แหม ปีที่แล้วข่อยก็เป็น ข่อยก็บ่ได้นอน ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังมันดอก ข่อยบ่ได้หลับเลยล่ะหน้าหนาว แต่หน้าร้อนนี่สิบ่เป็นเลยเด้ หน้าร้อน บัดนี้อันมาเป็นอีกปีนี้ เอ้า นึกว่ามันสิหายไป กลับมาเป็นอีกแหม ที่แรกว่าพยาธิมันคือบ่หนี สิอยู่แต่บ่อนนั้นบ่ ถ้าแม่นว่าพยาธิหม่นก็ได้ คือสิบ่แม่นดอกข้อยว่า แต่ว่ามันหม่นเป็นตาหนักกระเดียมเด้ คืออีหยังหม่นเฮานี่ หม่นยุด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  หม่นยืดไปยืดไป บ่เจ็บดอก มันบ่เจ็บจี๊ดๆ ดอก แต่คืออีหยังไต่อะล่ะ ไต่หม่นๆ ในผิวหนังเฮานะ นั่นล่ะ บ่มีหยังดอก มีเอาเรื่องมีสาระล่ะ เพื่อผู้ใดมีปัญหาคือข่อยเด้อ วิธีแก้ไข ก็อันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง มากดไลค์ เข้าไปเบิ่งหลังบ้านก็นาทีก็บ่ไปไสเด้ เพราะว่าบางคนก็เบิ่ง 3 นาทีเนาะ 2 นาทีก็ไป แต่ข่อยเบิ่งให้ผู้อื่น ข่อยเบิ่งจนสุดอยู่เด้ ข่อยเบิ่งคลิปใดที่ข่อยเข้าเบิ่ง ข่อยเบิ่งจนสุดเลยเด้ แม่นเฮามีธุระ เฮาก็เปิดไว้สุด เข้าห้องน้ำโน่นนี่นั่น คือเบิ่งจนสุดเลย คือเข้าใจอะนะ แต่คนอื่นเฮาบ่รู้ว่าเขาเบิ่งให้เฮาบ่ แต่ว่าบางคนอันที่เคยเข้ามาเบิ่ง เข้ามากด บางเทื่อข่อยเข้าไปค้นเบิ่ง เขาเจ้าบ่มีช่องก็มีเด้อ ก็สิคิดว่า เอ้า บ่กด บ่เบิ่งคืนจั่งซี้นะเนาะ ข่อยเข้าเบิ่งแล้วมันบ่มีช่อง ค้นหาบ่เจอก็มีเด้ บ่รู้ว่าเป็นหยัง คือบางคนก็บ่มีข้อมูลจั่งซี้นะ เข้าไปแล้วบ่มีข้อมูลก็มี แล้วก็หาบ่เจอก็มี หลายคนอยู่ที่ข่อยหาบ่เจอ ค้นจั่งใดก็บ่เจอ ข่อยก็บ่รู้คือกัน ข่อยก็เลยปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะ เอ้า จั่งดอกแล้วแต่ เอาเท่าที่ได้เนาะ บางเทื่อก็งานเนาะ บางเทื่อเฮาก็บ่มีเวลาสิไปเบิ่งให้ ก็โดนๆ วนมาเบิ่งก็เบิ่งอยู่หั้นนะ ก็บ่ลืมดอก เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิ่งหลายก็เครียดเนาะ สิเบิ่งครบทุกคนนี่เครียดอยู่เด้ มันเคร่งเครียดอยู่เด้ บัดแฮ่งคะแนนบ่ไปไสเนาะ โอ้ย บางเทื่อก็เบิดอารมณ์อยู่เด้ เบิ่งเบิ่งว่าซั่น จนแสบตา จนเจ็บตาเนาะ แต่อันบ่ขยับ นาทีบ่ขยับ เริ่มฮ้อน เปิดให้ซุ่ม นาทีบ่ขยับ ผู้ติดตามบ่ขยับ ขยับคนสองคนจั่งซี้เนาะ ข่อยก็บ่เข้าใจ ข่อยละเป็นเบิดอารมณ์ เป็นบ่เฮ็ดให้เฮาแอคทีฟที่สิเฮ็ดคลิป ที่สิเข้าไปเบิ่งคลิปผู้อื่นจั่งซี้นะ คือว่าเบิ่งแทบตายเนาะ ก็ว่าเมื่อยซื่อๆ จั่งซี้นะ หรือเป็นขี้คร้านไปเลยจั่งซี้นะ แต่สิบ่เฮ็ดซะเลย ผัดสิ คนผัดสิหายไปเลยจั่งซี้นะ เลยอ่ะ เฮ็ดให้มันต่อเนื่อง เฮ็ดเล่นๆ ไป เฮ็ดเล่นๆ ไป ก็เป็นเมื่อยๆ อยู่ดอก สิว่าท้อก็บ่แม่น บางเทื่อก็มันนั่น มันเอาเวลาของเฮาไปหลายเติบอยู่เด้ YouTube นี่เนาะ มันดึงเวลาเฮา ดึงเวลาแบบดึงเวลาไปซื่อนะ แทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังบางเทื่อ นั่นส่วนตัวก็แทบสิบ่มีเวลาเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังส่วนตัวจั่งซี้นะ งมแต่กับ YouTube มื้อใดก็ได้ ข้อยโลด เนาะ มันยากปานนี้เนาะ ก็คิดไป งมหยังกับมันกะดักกะดอในเมื่อมันบ่ได้หยัง ในความรู้สึกก็บ่ได้หยัง สมมุติว่าผ่านเนาะ ซุมเขาเจ้าผ่านว่าได้สลึงหนึ่ง <laughs> คุ้มอยู่บ่ซั้นดอก ได้สลึงเป็นสลึงสองสลึงจั่งซี้นะ กว่าสิหาคนได้ กว่าสิได้ยอดวิวเนาะ บัดยามผ่านแล้ว ได้เป็นแค่หลักสลึงบ่ สลึงบาทบ่ ข้อยละเนาะ ซั้นดอก เดี๋ยวเบิ่งก่อน รอปีหน้าเนาะ ถ้าเกิดมีกฎเข้มๆ ขึ้นมาอีก ก็อาจสิได้บายบาย เสียเวลาอยู่เด้ หาเฮ็ดแนวอื่นแล้วเนาะ ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ เรื่องสิมาคุยมาเว้าเนาะ ก็ขอบคุณคือเก่าเด้อจ้ะ ไผที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามกันอยู่ตลอด ข้อยก็จื่อได้อยู่ ไผเบิ่งข้อย ข้อยก็เบิ่งเขาเจ้าคือกัน ก็หวังว่าทุกคนสิสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคผีบ้านี่เด้อ ก็หวังว่าสถานการณ์สิดีขึ้นเร็วๆ เนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า